สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแนะนำเกมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ มี เกมใหม่ โหลดมาให้ เล่น โหลดมาเล่นให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นเกม มังกรหยก 2 นะครับ mobile นะครับ นะเกมดู interface สวยด้วยนะครับเป็นเกมที่ภาพสวยมากเลยอะนะครับวันนี้โหลดอยู่ในเครื่อง Huawei Y9 2019 นะจ๊ะ จอ 6.5 นิ้ว นะครับ ก็ตอนโหลดเข้าเกมก็จะมีให้เราเลือกหลายอาชีพนะครับ อันนี้ผมก็เลือกเป็น อยู่พรรค น่าจะพรรคยาจกนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัว ตีตัว damage ทั่วไป นะครับ เป็นตัวที่เน้น damage นะครับ ในเกมนี้เนี่ยก็คือเป็นเกมที่เป็นเล่นตามเรื่องราวนะครับ เนี่ยครับเล่นตามเรื่องราวของเรานะครับ ว่าจะมี สัตว์เลี้ยงได้1คนหรือ1ตัว <laughs> นะครับ กราฟิกสวยงามนะกราฟิกสวยงามเลยเดีย นะ กราฟิกสวยนะครับ กราฟิกสวยงามเลยทีเดียว นะครับเข้าไปตรงนี้ก่อน อันนี้มันด่านไหนวะเนี่ย นะครับ ก็มีใส่อาวุธมีอะไรทั่วไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องก็จะมี เพื่อนเข้ามาช่วยได้นะครับ เราสามารถ หาเพื่อนเข้ามาช่วยในการรบได้นะครับ เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว อะไรนะ ชื่ออะไรเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรวะ ก๊วยเจ๋งก๊วยเจ๋งนะครับ อันนี้เจ้าธรรมจักรนะครับ ราชกูจักรทองนะครับ อันนี้ นี่ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวดูก่อนเนี่ย เอี้ยกล้วย เอี้ยกล้วย <laughs> นะครับ เป็นลูกของ ตัวร้ายในภาคหนึ่ง เอี้ยคังนะครับ เอี้ยกล้วยนะครับ ตอนหลังเหลือแขนเดียวด้วย แต่ว่าเก่งกว่า แทบจะเก่งกว่า ก๊วยเจ๋งอีกนะ ในเนื้อเรื่องนะ อันนี้เป็น เทียนจู เทียนจู หลวงจีน เทียนจู นะครับ ไม่รู้อยู่ภาคไหน อยู่ภาค3แบบไม่รู้ เก่งเหมือนกัน เทียนจู นะครับ เป็นตัวเด่นๆเลยนะ อันนี้ใครวะ อันนี้ อ่านไม่ออก <laughs> มันมีอึ้งยงด้วย นี่อึ้งยงนะครับ อึ้งยง อึ้งยงมี นั่นแหละ มีตัวละครที่เด่นๆใน นิยาย มังกรหยกนะครับ นะครับ เดี๋ยวให้ดูฉากรบก่อน มันจะดูฉากรบตรงไหนวะเนี่ย เข้าในนี้ป่ะ นะครับ ฉากผมก็จะเป็น5คนอะตีกันนะครับ เดี๋ยวโหลดฉากผมให้ดู นี่ไงฉากต่อสู้นะครับ ก็จะเป็นแบบคล้ายๆ turn based สลับกันต่อสู้นะครับ ของเราก็จะมี5คนฮะ มีตัวเรา1คนแล้วก็มีเพื่อน4คนนะครับ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับ มันปรับ auto ได้นะ ผมก็ปรับ auto ไปนะครับ เกมเล่นไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สนุกสนุกกราฟิกสวยนะครับ มีน้องก้าวเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ น้องก้าว <laughs> เกมน่าเล่นเห็นไหมดูน่าเล่นดูดีอยู่นะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวเรา ไปอีกเกมหนึ่ง ให้ดูกัน ครับ อันนี้จะเป็นเกมที่2นะ เป็น Ultraman Legend of Zero นะครับ เป็นเกมที่ เล่นตามฉากทั่วไปนะครับ เล่นตามฉากทั่วไป นะครับ คล้ายๆ อันนี้จะคล้ายๆกับอะไรนะ ไอ้ Marvel Future Fight อะครับ ครับ มีเกราะ มีนู่น มีนี่ มีเปิดการ์ด เลือก เปิดการ์ดเลือกตัว ultraman ที่เราต้องการที่เราจะได้นะ เปิดขึ้นมาเสร็จปั๊บเราก็จะได้ มาลบนะครับ มีแบ่งเป็นเลเวลนะครับ มีเป็น S B อะไรอย่างเงี้ย มีแบ่งเป็นเลเวลนะครับ เห็นไหม ผมก็เล่นได้ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็มา เปิดให้ดูกันนะครับ มี S มี A มี B นะครับ A B เห็นไหม S S ก็คือจะตัว เก่งสุดนะครับ ไม่รู้มีเก่งกว่านี้กว่านะแล้วแต่ว่าที่อยู่ในเมนูเนี่ยมี S S นะครับ ผมก็ได้แค่ S เอง นะครับ เริ่มต้นเราจะได้มีตัว S อยู่นะฮะนี่เดี๋ยวเข้าไปดูฉากต่อสู้กันนิดนึง นะครับ ผมก็เล่นมา map 2 map แล้ว เดี๋ยวให้ดูฉากต่อสู้กันนิดนึงนะครับ เอาพอหนุกๆ นะครับ เนี่ยนะเข้าฉากต่อสู้ปั๊บ นะครับ มันก็จะบังคับแล้วก็มียิง skill ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม <coughs> เนี่ยยิง skill ได้เห็นไหมครับ ของผมรีเวล3แล้ว3ดาวแล้วก็เก่งหน่อย นะครับ เห็นไหม นะอันนี้ปรับ auto อยู่นะ ถ้าไม่ auto คือต้องกดปุ่ม skin เนี่ยนะครับ กดทิศทางแล้วก็ skin นะครับนี่เห็นไหมมันจะลุยเป็นฉากๆไปนะครับ ด่านๆไปแล้วก็ เจอบอสแล้วก็จบนะครับ เกมเล่นไม่ยากเล่นคลายเครียด สำหรับแฟนคลับ ultraman นะครับ เนี่ยแล้วก็จะมี ได้ของจบด่านได้ของอะไรเงี้ยนะครับ สนุกสนานเล่นแก้เซ็งได้กราฟิกสวยงามนะครับ ก็เล่นบนตัวหัวเว่ย นะครับเดี๋ยวไปดูอีกเกมหนึ่ง นะครับ อีกเกมหนึ่งเป็นเกม Mafia City นะครับ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากนะ เป็นด่านๆเป็น ด่านๆไปนะครับเห็นไหม ก็เปรียบเสมือนเราเป็นไอ้เจ้าพ่อครับ Mafia City เหมือนเราเป็นเจ้าพ่อแล้วเราก็ มีภารกิจอัปเดตลง ร้านอาหาร ลงอาวุธ ศูนย์ อบศูนย์ train อะไรอย่างเงี้ยศูนย์ train ลูกน้องเราอะไรอย่างเงี้ยมือโปงมือปืนนะครับเหมือนเราเป็นเจ้าพ่อนะ แล้วก็มีของให้เก็บแล้วก็เก็บนะครับ เก็บขึ้นมา เนี่ยครับแล้วเราก็ทำตาม mission ที่มันบอกนั่นเองครับเกมเล่นสนุกสนุก อัปเกรดต่างๆตึกต่างๆของเรานะครับ อัปเกรดโกดัง นะครับเห็นไหม อัปเกรดนู่นนี่นั่นก็ได้ของขึ้นมานะครับ มี mission ให้ทำในแต่ละวัน นะครับเป็น ภารกิจรายวันราย อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนเกมทั่วๆไป กราฟิกพอดูใช้ได้นะ เนี่ยแล้วมีภารกิจที่เราทำนะเราก็ไปอัปเกรดตึกต่างๆของเรา ลงรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จุดรวมตัวนักซิ่ง <laughs> นะครับเห็นไหมอัปเกรดได้ ค่ายฝึกมือปืนอะไรอย่างเงี้ย นะครับเกรดไป พวกค่ายพวกนี้เราก็จะมีฝึก มือปืนของเราด้วยนะ ฝึกมือปืนของเราออกมาใช้งานในการไปตบตีค่ายแก๊งอื่นนะครับ ก็เล่นบน เครื่องอันนี้เหมือนกันเครื่อง มือถือหัวเว่ย เหมือนกันนะ เล่นรีไม่กระตุก เน็ต มือถือนะครับ10 เมก speed 10 เมกนะครับ เห็นไหมมันก็เล่นได้พอดีพอสมควร นะครับก็ทำตามภารกิจที่มันให้มานะครับแล้วก็มีไปตบตีกับแก๊งอื่นด้วยนะ มีตบตีกับแก๊งอื่นด้วย นะครับ เล่นเข้าเวลาแก้เครียดได้นะเราจะได้แบบไม่ ไปเครียดกับ เรื่องราวต่างๆ <laughs> นะครับอย่าลืมนี่มีฝึกฝนมือปืนด้วยเห็นไหม แต่อย่าลืมไปทำมาหากินด้วยนะ <laughs> นะครับขายของออนไลน์ก็ได้นะเห็นไหมขายของออนไลน์ก็ได้ นี่ภารกิจปล้นไว้ <laughs> นะครับก็เป็น3เกมที่น่าเล่นนะเดี๋ยวมีเกมอะไรใหม่ๆจะมา โหลดให้ดูกันอีกนะครับเกมค่อนข้างใหญ่นะเกมประมาณ800เมก1กิก 1.6 กิกอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ speed เน็ตที่ดีๆหน่อย นะครับ อันนี้ก็เล่นง่ายเป็นแนวตั้งด้วยงงเหมือนกันนะ เป็นแนวตั้งด้วยนะครับก็เป็น3เกมที่น่าเล่นนะครับลองไปโหลดเล่นกันดูนะ